ก็ ต่อ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากที่เรา ทำการ เช็ดคราบเสร็จแล้วนะอ่าเช็ดคราบเสร็จแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ เช็ดคราบเช็ดน้ำยาเช็ดคราบทำความสะอาดทีนี้ก็จะทำการพ่นพื้น เกาะเหล็กนะเกาะเหล็กอีพ็อกซี่นะครับ นะ ส่วนสีพื้นเกาะเหล็กนะก็มีด้วยกันหลายชนิดหลายยี่ห้อด้วยกัน แล้วแต่ช่างคนไหนจะถูกใจนะครับยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะ อ่าเพราะมีหลายราคาให้เลือกนะครับ นี่เลย ข้างในด้วย ครับ กันสองเที่ยวถึงสามเที่ยวนะแล้วแต่ ช่างนะครับจะสมผสมข้นผสมใสนะครับแล้วแต่เลย แล้วแต่ถูกใจนะฮะ หลังจากที่ พ่นเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะทำการทิ้งไว้ข้ามคืนเลยพรุ่งนี้เช้า ถึงจะมาทำการโปได้นะครับ เพื่อให้ แห้งสนิทนะครับผม ทิ้งช่วงประมาณสัก สามถึงห้านาทีก็ค่อยซ้ำนะครับ นี่เลย งานสีก็จะมีหลายขั้นตอนนะฮะสำหรับนี้นี่สำหรับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะสำหรับคนที่ ไม่ใช่ช่างนะครับก็จะได้รับรู้ ว่าแต่ละขั้นตอนต้องทำยังไงแบบไหนนะฮะ ให้ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วน ส่วนช่างท่านอื่นๆนะครับก็รู้อยู่แล้วว่า ต้องทำอะไรแบบไหนนะครับช่างสีด้วยกันเนี่ยนะฮะ อันนี้เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ มาให้ความรู้ ก็ถือว่าเป็นงานเสร็จแล้ว ทิ้งไว้เลยพรุ่งนี้เช้าค่อยมาทำการ โป๊ชิ้นงานต่อไปนะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้เสือเพิกด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจนะในการนำเสนอ ผลงานแนะนำขั้นตอนการทำสีรถยนต์นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างแบบไหนยังไง แล้วก็การใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับผม โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ